สวัสดีค่ะ วันนี้ครั้งแรกของการทำฝอยทองนะคะทุกคน อันดับแรกเลยที่จากที่ดูใน YouTube มานะ เป็นครั้งแรกก็จะมีไข่เป็ดนะคะ แต่เขาบอกว่าจะเป็นไข่เป็ดอย่างเดียวแต่ฉันจะลองเทไข่เป็ดกับไข่ไก่นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำไข่ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวจะมาลอง เดี๋ยวจะมาทดลองทำกันเลยนะ ไม่ได้ใช้ไข่ขาวนะคะ ใช้แต่ไข่แดง แต่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับน้ำที่มันอยู่ในไข่ก้นๆนะคะทุกคน
It's my southern slang. I speak it every day. I'm trying to get it poppin' each and every way. It's one nation under goons. My goons are stripping all these cats down to the under rules. Rules, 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 rules.
ก็จะมีไข่แตกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาชมต่อเลยนะ ได้ไข่แดง ตัวนี้นะคะคือไข่แดงนะ ต่อเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มาตีอันนี้ว่ามันจะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ว่าพูดอย่างนี้นะอันนี้เป็น tattoo แบบ paint นะคะ body paint ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าทุกคน paint ที่สักด้วยปนๆกันนะคะ แล้วก็ไข่แดงนะคะ แล้วเราก็มาตีเลยตีเข้ากัน ครั้งแรกนะคะทุกคนดูคลิปคนเดียวนะ แล้วก็มาลองทำดู เป็นทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมทำเมนูกับข้าวแล้วตัวลายขนาดนี้นะเป็นความชอบนะคะ จริงๆเราชอบกินฝอยทองนะ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูง วันนี้ฉันทดลองทำดูนะเผื่อมีโอกาสได้ทำให้เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆบ้างอย่างนี้นะคะ ส่วนน้อยมากนะคะสามสิบบาทนะจะดูว่าจะมาดูนะคะว่าได้เยอะได้น้อยเนาะ ได้มากน้อยแค่ไหน เป็นไม้ให้มันอยู่ตรงนี้มันจะได้ติดจับได้ นี่ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะคะ อาจจะทำไม่ค่อยเก่งเหมือนอินฟูหลายๆท่านนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ลืมกัน เพราะว่าดิฉันเนี่ย มันไม่ก็ไม่ใช่คนดังอะไรนะคะ แต่ว่าอยากให้ดูคลิปกันนะคะ แก้เบื่อนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แก้เบื่อนะคะ แบบ อยากให้แบบทุกคนแบบจริงๆโลกเรากว้างมากเลยนะ ไม่ได้มีแค่เราเราก็มีหลายอีกหลายๆประเทศนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามเห็นไหมฉันจะพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยเก่งหรือว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยแต่ฝรั่งเขามาดูเรานะ เอ้ยนี่การทำฝอยทองของไทยนะ คนแบบเรียบง่ายนะเหมือนเด็กหอนะคะแต่จริงแล้วอายุเยอะแล้วไม่ได้อยู่หอ เดี๋ยวตีให้ฟูแล้วกลับมาชมกันอีกสักครู่นะคะแบบ ถัดไปก็คือเป็นแท็กหน้านะ แท็กนี้นะคะดิฉันจะตัดต่อคลิปวิดีโอเนาะเอานะคะอนาถาหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเออโทรศัพท์นะคะ memory มันน้อยนะความจำมันน้อยดิฉันซื้อน้ำวานิลามานะคะจากโลตัสราคาประมาณสิบบาทจริงๆแต่เรามาผสมแบบน้ำแข็งแล้วก็น้ำหวานหรือน้ำตาลชูการ์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาชงดื่มนะคะเพราะว่ามันน่าจะสดชื่นดีนะ อันนี้นะคะแต่ว่าฉันจะมาผสมในไข่แดงแท้ที่จะทำฝอยทองฝอยทองจากไข่แดงวานิลานะคะจากไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่อันนี้เรามาใส่นิดนึง ให้มันให้ความหอมนะ ไม่รู้เหมือนกันนะเทคนิคใหม่ทริปใหม่มันอาจจะแบบ เอ๊ะดีนะ ลองดู แต่นี้ไม่เลย ไม่ดูไม่ขึ้นนะทุกคน ลองดู ดูไม่ขึ้นนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะไม่ได้ทำงานเราใส่ไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร นะนิดเดียวเลยอ่ะนิดเดียวจริงๆทุกคนจริงกลิ่นมันหอมมากเลยอันนี้เขาให้ใส่ประมาณสิบ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิลิตร ต่อ สิบ มิลลิลิตร นะคะของน้ำของน้ำที่เราใส่นะเพราะว่ามันเป็นแค่กลิ่นเอาแค่กลิ่นที่เขาทำขนมหวานอะไรเงี้ยกลิ่นวานิลากลิ่นอะไรต่างๆมันทำมาจากกลิ่นวานิลาตัวนี้จริงๆคือหอมจริงๆทุกคนแต่ถ้าใส่มากมันจะหอมเลี่ยนอ่ะเราก็เลยใส่นิดเดียว แถบหน้านะ จากนั้นเราก็จะมาต้มน้ำตาลกันนะคะทำน้ำเชื่อมด้วยหม้อเล็กนี่นะหม้อเล็กสุด โรยน้ำตาลนะคะน้ำตาลอ้อยหอมดีนะทุกคนใส่น้ำตาลเชื่อมไปเกือบหมดเลยนะคะ ประมาณสามสองร้อยกรัม สองร้อยกรัมได้ สองร้อยกรัมเหลือนิดนึงนะทุกคนค่ะ เกลือไม่ต้องใส่นะแล้วก็ต้มน้ำเนี่ยจนกว่ามันเป็นน้ำเชื่อมเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไข่แดงนี่แหละค่ะค่อยๆหยอดม้วนๆลงไปนะ แล้วก็ตักขึ้น เมนูเหมือนจะง่ายนะคะทุกคนแต่ละขั้นตอนยากตรงที่เอาไข่คนนะคะที่มันเหลือก้นๆของไข่แดง ที่ไม่ใช่ตรงตัวบริเวณไข่ไข่แดงนะแต่มันติดอยู่ตรงเปลือกไข่อะมาผสมกับไข่แดงเนี่ยค่ะเห็นไหม ได้ยินไหมทุกคนคะ ตัวเหมือนจะลายๆนะ body paint มั่งนะคะสักจริงมั่ง tattoo มั่ง body paint มั่งนะ นี่ค่ะ ไปเลย คนให้เป็นน้ำเชื่อมเลยนะคะตรงนี้ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะอย่าให้จะเหนียวนิดนึงนะ นี่ค่ะลักษณะนี้นะให้มันเป็นน้ำเชื่อมอะค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไข่แดงไปลอยให้มันเป็นแผ่นเป็นแพรแล้วเราก็ตักขึ้นมา มันจะง่าย น้ำจะเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราให้น้ำมันระเหยออกไปให้มันเหนืดให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะเราเติมเอ่อตัวกลิ่นวานิลาไปแล้วนะหอมมากเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะทุกคนเราก็จะมาเบาไฟกัน เบาไฟให้อยู่ในระดับกลางให้น้ำเริ่มได้แล้วนะคะ แล้วก็ถุงนี้นะวันนี้ทำง่ายๆนะคะใช้ถุงนะปกติก็จะมีเทคนิคนะคะของคนที่ทำขนมนะคะก็จะใช้แบบ เออ ก็จะมีตัวกรวยในการกรองแล้วก็ทำแบบนี้นะคะอันนี้เราใช้ตัวกลางแล้วนะทุกคนน้ำเดือดน้อยลงแล้วนะคะ ทำด้วยถุงนะคะง่ายๆอันนี้นะก็ถุงดูแล้วเดี๋ยวเราตัดตูดเก็บตูดเอานะ น้อยนะทุกคน น้อยมากเลย ลักษณะนี้นะไม่เชื่อมแล้วเดี๋ยวเราตัดตุกแล้วก็บีบเอานะคะ นะคะเดี๋ยวตัดแล้วนะ ไม่เสียแล้วก็กินเลยตรงนี้ ดูในน้ำเชื่อมค่ะทุกคนให้มันเป็นแผ่นนะ มันจะไม่บีบนะคะเราต้องกัน
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't
มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะทุกคนเดี๋ยวเราตัด ต่อเลยนะคะทุกคนค้าอยู่นะคะ ค้าอยู่มากนะแต่ว่ามันมีไข่ขาวมาปนด้วยนะคะไม่รู้เพื่อนที่ไม่ได้แบบว่าอีกอย่างมันก็ไม่ใช่ไข่แดงอย่างเดียวด้วยนะไม่ใช่ไข่เป็ดอย่างเดียวนะ ไข่ขาวมันหลุดปนมาด้วยคือการทำครั้งแรกนะคะน่าจะสุกแล้วนะ นี่เป็นดี จะทำให้คนข้างห้องกินค่ะแต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่า ไม่สวยเลยอ่ะคนเพราะว่าอะไรคะครั้งแรกด้วยนะแล้วก็ ใช้ได้นะครั้งแรกกับการทำครั้งแรกนะ สวยดีเหมือนกันนะทุกคนเห็นไหมอันนี้มันกำลังเดือดอยู่ในหม้อนะคะ อันนี้กำลังเดือดอยู่ในหม้อนะ ดิฉันก็ติดไม้อันนี้นะคะไม่งั้นมันจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ สวยนะสวยดีเหมือนกัน สีสวยเลยค่ะแล้วก็มีอีกที่ทำไว้แล้วนะทุกคนคะ ไม่ลงนะอันนี้ที่ทำไว้แล้วนะคะเป็นลักษณะนี้เลยอร่อยมากเลยนะคะทุกคนอร่อยจริงๆนะคะ ที่สมมติว่า เราทำภารกิจนี้สำเร็จ อืมอร่อยค่ะทุกคน ใส่ดีนะใส่เกลือไปนิดนึงไม่งั้นคงจะหวานน่าดู ใช้น้ำตาลอ้อยได้นะ คนฝอยทอง สวยไหมอ่ะแป๊บเดียวเองนะคะทุกคนได้แล้วนะ สวยนะ นี่ครั้งแรกกับการทำฝอยทองนะคะแล้วก็อร่อยด้วยหอมกลิ่นวานิลาค่ะทุกคนโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะดิฉันจะทำทดลองทำเออขนมไทยเออ แบบอื่นดูไม่รู้ว่าจะทำได้เปล่านะคะแต่คงจะนานนะคะก็จะกลับมาพบกันใหม่กับคลิปการทำขนมไทยนะคะ คนฝอยทองหน้าตาดีอ่ะครั้งแรกของการทำนะเดี๋ยวเรามาชิมให้ดู นี่แบ่งให้ข้างห้องพม่าไปแล้วไม่รู้กินเปล่าแต่ถ้าทิ้งนะครั้งหน้าไม่มีน้ำใจอีกแล้วข้างห้องที่ฉันอยู่อ่ะที่ทำงานอยู่นนทบุรีเป็นพม่านะคะลองดูนะวันนี้เป็นวันหยุดของดิฉันพอดีก็เลยก็เลยลองทำกินดูอยากกินฝอยทองนะ อืม มันอร่อยมากเลยค่ะกินวานิลา อืม perfect ค่ะละลายในปากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ หมดไวมากไม่เคี้ยวเลยอ่ะ อืมทุกคน ไม่น่าเชื่อนะว่าไข่สามสิบบาทจะทำฝอยทองได้ประมาณนี้เลยอ่ะ ยุ่งยากนิดหน่อยก็คือจริงๆฉันน่าจะใส่เกลือไปอีกนิดนึงเพราะว่ามันจะได้พอดีเนาะเพราะว่าเกลือน้อยอ่ะมันก็เลยทำให้ดูเหมือนหวานอย่างเดียวอ่ะ อืม อืมอร่อยอ่ะทุกคน อร่อยจริงๆค่ะอร่อยมากๆเชื่อว่าถ้าคลิปเนี้ย โหลดออกไปอ่ะอาจจะมีคนดูนะแต่อาจจะไม่มีคนไลค์แต่คนที่ติดตามดิฉันคนที่เกลียดดิฉันคนที่ จะว่าดิฉันเป็นคนแบบประเภทไหนก็ตามแต่อะ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็คงจะภาคภูมิใจในตัวดิฉันหน่อยหนึ่งว่าอย่างน้อยๆดิฉันก็ทำฝอยทองกินเองได้นะครั้งแรกนะคะทุกคนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ